วันนี้เรามาเดินดูในสวน พบว่ามีว่านหางจระเข้อยู่เยอะมาก แล้วเราทำไมไม่ทำให้มันเป็นประโยชน์ เรามาทำว่านหางจระเข้ดื่มกันนะคะ กับยาย่าตุ๊กกี้
ส่วนผสมก็จะมีว่านหางจระเข้น้ำมะนาว น้ำผึ้ง น้ำใบเตย น้ำใบบัวบก ล้างใบเตยให้สะอาด ล้างว่านหางจระเข้ให้สะอาด 3-4 น้ำ จัดไปเลยค่ะ ต้มแล้วนะคะ อันนี้คือน้ำใบเตย วิธีล้างของว่านหางจระเข้ก็คือ ตัดเอาแต่ไส้ในออกนะคะ แช่น้ำไปเลย 2-3 น้ำ แช่หมายถึงล้างอะนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำการปั่นกัน ดูไปก่อนนะคะ วิธีล้าง วิธีแคะ วิธีแงะ ลำบากมาก อย่างยืด อย่างยาว แต่ได้ผลประโยชน์นะ ว่านหางจระเข้มีคุณประโยชน์มากมาย ไปอ่านได้ตาม Google หรือ YouTube จากคนที่เคยทำก่อนๆ หน้ายาย่าตุกกี้นะคะ ยาย่าตุกกี้อยากมีสุขภาพดี อายุก็ 55 เข้าไปแล้ว
ก็หันมาทำอะไรกินกันที่มีประโยชน์กับสุขภาพบ้างละทีนี้ จากที่เคยดื่มหนักปาร์ตี้หนัก เราก็มาหันทำอะไรที่เพื่อร่างกายของเราบ้าง ตีคืนความสมบูรณ์แบบให้กับร่างกายของเรา ล้างไปค่ะ ล้างไป ไม่ต้องกลัวนะคะ ไอ้ที่มันยางยืดออกจะเสียดงเสียดายไม่ต้องค่ะ เพราะไอ้ตัวคุณประโยชน์ที่ยังอยู่ในว่านหางจระเข้ยังอยู่ข้างใน แต่เราต้องล้างไอ้เมือกของมันที่เป็นเหลืองๆอะไรพวกนี้ออกไปให้หมด เพราะมันไม่ได้ดีกับเรานะ
เรามาเริ่มปั่นว่านหางจระเข้ดื่มกันเลยนะคะ ก็มีตัวว่านหางจระเข้ที่เราล้างสะอาดแล้วใส่ลงไปในโถนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปเลย 4-5 ช้อนโต๊ะละลายน้ำก่อนก็ได้นะคะ แต่ยาย่าตุกลืมละลายค่ะ ก็ใส่น้ำผึ้งน้ำมะนาวสักลูกหนึ่งนะคะ ปั่น ถ้าใครไม่มีเครื่องปั่น ก็ยาย่าตุกแนะนำให้ตัดตัวเจลของว่านหางจระเข้ให้มันเป็นชิ้นเล็กๆๆๆนะคะ แล้วก็จัดการผสมแล้วก็ดื่มได้เลย
ในสูตรนี้ยาย่าตุ๊กก็จะมีใส่น้ำใบเตยที่บดกับใบบัวบกลงไปด้วย แต่สำหรับคนที่มีโรคส่วนตัว เช่นโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆ เช่นคอเลสเตอรอลหรืออะไรอย่างเงี้ยต้องเช็คดูก่อนนะคะ เพราะว่าน้ำใบเตยกับน้ำใบบัวบกเนี่ยมันจะไม่ดีกับสุขภาพ ก็แนะนำให้กินแต่ตัวน้ำของเจ้าว่านหางจระเข้นะคะ ก็ตัดตัวน้ำใบเตยกับใบบัวบกออก แต่ถ้าใครสุขภาพดีแหลมดี ก็จัดไปค่ะ แต่น้ำใบเตยเนี่ยแนะนำว่าให้กินแค่ใน1อาทิตย์ อาทิตย์ต่อไปต้องหยุดนะคะ เพราะมันจะไปเป็นสารตกค้างอยู่ในร่างกาย
กินง่ายค่ะตอนแรกๆยาย่าตุ๊กกินไงรู้ไหมคะ ก็เอาตัววุ้นของอะโลเวล่าเนี่ยค่ะว่านหางจระเข้เนี่ยค่ะใส่ปากเคี้ยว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 แล้วก็กินน้ำตามไปเลย อันนี้คือสไตล์แบบขี้เกียจ ทีนี้ไปเปิดดูเพจของคนอื่น ยูทูบเบอร์ของคนอื่น เขาใส่น้ำผึ้งใส่น้ำมะนาว เอาเฮ้ยรสเฉยอร่อยค่ะ อย่าลืมนี่ อันนี้ยาย่าลืมเติมน้ำค่ะ เดี๋ยวก็ต้องใส่น้ำลงไปด้วยเพื่อจะได้ปั่นง่ายนะคะ อ่ะ แก่แล้วค่ะ ลืมค่ะ ลืมนู่นลืมนี่ ใส่เข้าไปนะคะน้ำ แล้วก็ปั่นจ้า พากไปดูตัวเองไป เร็วหน่อยจ้ายาย่าตุ๊ก ได้ที่ยังอ่ะปั่นสักทีอ่ะปั่นค่ะ เห็นไหมคะ ยาย่าตุ๊กลืมเอา น้ำผึ้งละลายน้ำก่อนมันเลยติดอยู่ที่โถปั่น แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพอเราไปแช่ตู้เย็นนะมันก็ผสมกันไปเอง แล้วพอยาย่าตุ๊กจะกินก็เอาตัวน้ำปั่นว่านหางจระเข้กับน้ำของใบเตยที่มีใบบัวบก น้ำใบบัวบกด้วย เอามาผสมกัน แล้วก็ดื่ม ยาย่าตุ๊กให้ปาปูจอร์ดกินด้วยนะ เพราะว่ามันดีกับสุขภาพ เนี่ยหน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ 2 โหล แช่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ กิน 3 วันก็หมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ต้องทำใหม่แล้ว ดีกับสุขภาพ ไปค้นไปหากันดูใน Google YouTube ท่านอื่นๆ ยาย่าตุ๊กไม่ต้องอธิบายว่ามันดีแค่ไหนหรือไม่ดีแค่ไหนนะคะ อันนี้คืออีกขวดเล็กเอามาผสมกันแล้วก็ดื่มง่ายค่ะ วันละแก้ว วันละ2แก้ว ดื่มไป จัดไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ท่าทางเหมือน น่ากินไหมล่ะ น่ากินนะจะบอกให้ กินง่ายด้วย ทำตามนี้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ย่าตุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่รับชมจนจบ Love you all. Bye.